สบายดี ทักทายยามเช้าเนาะ กับท่านๆ ที่มักงัวสน งัวลาด แล้วก็ไก่ต่อไก่ตีทุกท่านนะ ชมวิวตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้า ของวันที่ 11 เนาะ ทักทายกันเด้อ อ้ายน้อง มักฮักในสัตว์เลี้ยง ความสุขของคนมักเนาะ ก็แบบนี้แหละ ตัวนี้ก็กำลังงาม กำลังงาม งัวยังบ่ได้น้องเด้อ นี่ งัวยังบ่ได้น้อง งามๆ เลย จะเลี้ยงไว้อีก 30 ปีข้างหน้า จะลองสนเบิ่ง เขาก็บักนี้ละ ประมาณนี้ละ ตัวนี้เอาจ่อยๆ เพราะว่าแม่มันเฮาฆ่าแต่น้อยละ มันเป็นงัวจ่อยเนาะ งัวขี้ดื้อ ก็เลยใส่คามัน ตัวนี้ก็ 3 ปีปลาย เถิกใหญ่นี่ 3 ปีปลาย โอ้ บักใหญ่ๆ ล่ะ ตัวนี้ก็ได้น้องหนึ่ง ทักทายส่ำนี้ละ ขอบใจที่รับชม แล้วก็ส่งเสริมมาตลอดเนาะ ขอบใจหลาย